ฟังนะ ใครที่กำลังรู้สึกว่าช่วงนี้ความรักไม่ค่อยดี รู้สึกว่าทะเลาะกับแฟนบ่อย รู้สึกว่าไม่มีความสุข คุณลองทำสิ่งนี้บนเตียงดู อันดับแรกนะครับ ก่อนนอนให้คุณคุยกับแฟนเป็น Pillow Talk อย่าคุยเรื่องเครียด อย่าคุยเรื่องงาน เรื่องอะไรที่เซ็งๆมาหรือทะเลาะกันมาตลอดทั้งวันเนี่ย ให้โยนมันทิ้งไป แต่ก่อนนอนเนี่ยให้คุณลองคุยเรื่องน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างเช่น เนี่ยเมื่อตอนเดทกันใหม่ๆเราไปเที่ยวโรงแรมนี้มา มันสวยมากเลย เราอยากไปอีก ไว้วันไหนเราไปกันไหม วันนี้นะฉันไปเจอแมวตัวนี้มาด้วยนะ มันน่ารักมากเลย มันมาอ้อนฉันตลอดเลย ถ้าเกิดว่าคุณคุยเรื่องพวกนี้กับแฟนก่อนนอน สมองของคุณจะเบาสบายครับ มันเป็นการคุยแบบ pillow talk มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนเนี่ยดีขึ้น แล้วในช่วงที่นอนหลับไปเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่เราพักผ่อน คุณรู้ไหมช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ยคือช่วงก่อนนอน แล้วก็ช่วงตื่นนอน สองนาทีแรกที่เท้าคุณแตะพื้น มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะกำหนดชีวิตของคุณทั้งวันนั้นน่ะได้เลยว่าวันนั้นจะราบรื่น หรือวันนั้นจะเจอแต่อุปสรรค เพราะฉะนั้นแล้วก่อนนอนให้คุณทำแบบนี้ และตื่นนอนมาก็ให้คุณอยู่ในอารมณ์ที่ดีเช่นเดียวกันคุยกับแฟนคุณ Good morning แฟนคุณ ด้วยความรักเรื่องที่ผ่านมาเมื่อวานให้ลืมมันไป ไม่ต้องไปคิดถึงมันนะครับ คุณลองทำแบบนี้ตามที่ผมบอก แล้วความสัมพันธ์ความรักของคุณจะดีขึ้น ขอให้ทุกคนโชคดีครับ